นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส นทะเย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โกทังคัตตวา สุขังเสติ ติ ณบัดนี้ อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในโกฏกถา ว่าด้วยเรื่องของความโกรธ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญราศี แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งที่รับชมอยู่ทางบ้าน ก็มี ทั้งที่เดินทางมาณวัดประยุรวงศาวาสที่นี่ก็มาก ทุกท่านต่างปรารถนาในการฟังธรรม อยู่ในอากัปกิริยาอันสงบ มีสติคอยจับมีปัญญาคอยเจาะ คอยวิเคราะห์หลักธรรมะ เพื่อจะนำไปประพฤติปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ในวันนี้ อาตมภาพ จะได้พรรณนาในเรื่องของความโกรธคืออะไร ความโกรธมีโทษกับเรายังไง และเราจะสามารถระงับความโกรธได้อย่างไร ลำดับแรกนั้นอาตมาภาพอยากจะให้ทุกท่านได้เช็คอารมณ์ของตนเองกันเสียก่อน ว่าในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมและพระคุณเจ้า มีอารมณ์อะไรมากระทบจิตใจของเราอยู่ บางท่านอาจจะมีความโกรธ มีความเศร้า เพราะต่างคนก็ต่าง ออกมาจากบ้านหรือออกมาจากวัดของตน ซึ่งห่างไกลและเป็นเวลาหลายวัน ต้องมาอยู่ในสังคมที่เราไม่เคยรู้จัก มานอนอยู่ร่วมห้องจำวัดร่วมห้องกับพระที่เราไม่เคยรู้จัก ซึ่งต่างคนก็ต่างมีนิสัยใจคอแตกต่างกัน ที่เขาเรียกกันว่าไม่เคยเจอหน้าแต่ต้องนอนด้วยกัน กินอยู่ร่วมฉันด้วยกัน ดังนั้นทุกคนก็ต้องทำจิตใจของตนเอง ให้เป็นกลาง เพราะว่าต่างคนเขาก็เรียกกันว่าภาษาโบราณเขากล่าวว่า ร้อยพ่อพันแม่ ต่างคนต่างมากันจากทั่วสารทิศ บางคนอาจจะมีนิสัยใจคอ พูดตรง หรือบางท่านก็กรนดังก็มี ในส่วนของอาตมาภาพนั้น จะได้ นำทุกท่านเข้าสู่ความโกรธ หรือบรรยายพรรณนาถึงเรื่องความโกรธ ความโกรธนั้นเปรียบเสมือนไฟ ที่สามารถจะเผาไหม้ได้ทุกอย่าง ความโกรธ มีเพื่อนอีกสองชนิดคือความโลภกับความหลง หรือที่เขาเรียกกันว่ากิเลส ที่สามารถ ทำร้ายหรือทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ ความโกรธคือไฟสามกองคือหนึ่งคือโทสะ โทสะคือความโกรธจิตร้อนพยาบาท สองคือโลภะหรือความโลภ มีจิตหิวตลอด เป็นทาสวิ่งตามความอยากได้อยู่ตลอดเวลา โมหะคือจิตที่มืดบอด จิตที่มืดบอดที่เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด ไม่เป็นไปตามทำนองครองธรรม แต่ในส่วนของ โกรธโกธะนี้หรือความโกรธ อาตมาภาพจะหยิบยกคำกรขึ้นมาหนึ่งคำกร ที่ว่า ความโกรธาโทษนี้ชี้เฉลย ไม่ดีเลยแปลจิตเป็นมิจฉา ถึงฆ่าฟันกันตายวายชีวา เพราะโกธา บาปชั่วเป็นตัวการ ดั่งกองไฟใส่สุมที่รุมเผาจิตร้อนเร่ามุ่งร้าย หมายประหาร คนแท้ๆแปรพักเป็นยักษ์มาร เปลี่ยนสันดานวิปริตผิดผู้คน อาตมาภาพจะขอสาธกยกนิทานตำนานเล่าขานกันมาซึ่ง เกิดจากสาเหตุถึงความโกรธ นิทานที่เล่าขานกันมานี้เกิดที่จังหวัดยโสธร ในจังหวัดยโสธรนั้นพอถึงฤดูฝน ชาวบ้านในละแวกนั้นเห็นจะมีแค่อาชีพเดียวที่ทำกันอยู่ทุกบ้านก็คือการทำไร่ไถนา และมีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่มีลูกชายอยู่ร่วมกับแม่ผู้แก่ชรา คือลูกชายนั้นกำพร้าพ่อ เช้าทุกวันเขาจะออกไปทำงานทำกิจการ ทำงานคือทำไร่ไถนาตามเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่วันนั้นมีอากาศที่ร้อน คืออากาศร้อนจัดทุกท่านก็คงจะรู้กันว่า หากอยู่ในฤดูฝน เวลาช่วงกลางวันหรือเวลาตะวันตรงหัว จะมีอากาศร้อนมากกว่าปกติ เราก็จะคิดกันไว้แล้วว่าช่วงเย็นฝนจะตก หนุ่มผู้นั้นก็ออกไปทำงาน แล้วในวันนั้นรู้สึกว่าจะมีความหิว มีความกระหาย เขาได้เฝ้ารอคอยแม่ผู้แก่ชรา เพราะว่าในทุกวันแม่ผู้แก่ชราผู้นั้นจะนำอาหารมาส่งให้กับชายผู้นี้ หนุ่มได้เฝ้าคอยมองทางคันนาที่คุณแม่ผู้แก่ชราของเขาได้เดินทางมาส่งข้าวทุกวันเป็นประจำ คอยแล้วคอยเล่า เลยเวลาแล้วคุณแม่ก็ยังไม่มา เขาก็เลยวางคันไถแล้วเข้าไปนั่งพัก แต่ระหว่างทางนั้นเดินผ่านควายหรือไอ้ทุยของตัวเอง ก็ได้เอาไม้เฆี่ยนตีด้วยความโมโห ใส่อารมณ์ลงกับควาย ควายคือไม่เกี่ยวอะไร ตีควายใส่อารมณ์อยู่ แล้วก็ปล่อยให้ควายไปวิ่งไปหาหญ้ากิน ส่วนตัวเองก็ไปนอนหลบแดดอยู่ใต้ต้นไม้ และทันใดนั้นเขาได้กวาดสายตาไปเจอกับแม่ผู้แก่ชรา ซึ่งเดินหลังค่อมมากับกล่องข้าวน้อย แล้วเขาก็คิดในใจแค่ว่า มาสายแล้วยังเอาข้าวกล่องน้อยๆมาให้ ความโกรธทำให้เขาจิตใจมืดบอด และคิดไปต่างๆนานา จิตคิดไปก่อนแล้วว่า ข้าวกล่องน้อยนี้ ตัวเขานั้นคงจะกินไม่อิ่ม แล้วแม่ก็มาช้า พอแม่มาถึง หนุ่มคนนี้ได้กล่าวกับแม่ของเขาว่า อีแก่มึงไปทำอะไรมา มึงทำอะไรอยู่ ถึงเอากับข้าวมาส่งกูช้านัก แล้วข้าวที่มึงนำมานั้นกล่องนั้นน้อยเหลือเกิน แต่ผู้เป็นแม่นั้นไม่ได้กล่าวเถียงกับลูกชายของตนเลย กลับพูดกับลูกชายว่า กินก่อนเถอะลูกกินข้าวกินปลาเสียก่อนจะได้หายเหนื่อย ถึงข้าวจะกล่องน้อยแต่ข้างในก็อัดแน่น แต่ด้วย ความ โกรธ และความโลภความหลงนั้น คิดเห็นผิดเป็นถูกเลยหยิบคราดตีที่หัวแม่ของตน ล้มจมกองเลือด แม่ผู้นั้นนอนแน่นิ่งอยู่ที่กองเลือด ส่วนลูกชาย เดินกลับไปกินข้าว อย่างเอร็ดอร่อยและมูมมาม ด้วยความหิวกระหาย ตนเองนั้นกินไปได้สักพักหนึ่ง ได้รู้สึกอิ่มทั้งทั้งที่ข้าวเหลือเพียงครึ่งกระปุก คือยังกินไม่หมด แล้วจะฉุกคิดขึ้นได้ว่า เมื่อความหิวนั้นคลาย จิตใจเริ่มสว่าง หันกลับไปเห็นแม่ผู้แก่ชราของตนเองนอนจมกองเลือด จึงรีบวิ่งเข้าไปกอดโยมแม่ กอดศพแม่ แต่ก็สายไปเสียแล้วแม่เขาได้สิ้นชีวิตไปแล้ว นิทานเรื่องนี้นั้นสอนให้รู้ว่าความโกรธนั้นสามารถพรากชีวิต มารดาผู้ให้กำเนิดของตนเองได้ และชายผู้นั้น สถานีต่อไปก็คือนรกอเวจีแน่นอน เมื่อเขาสิ้นใจแล้ว กรรมที่เขาก่อคืออนันตนิย อนันตริยกรรมคือกรรมหนัก กรรมหนักนั้น ที่จะไปในเบื้องที่จะไปในอนาคตคืออเวจีคือนรก ที่ใหญ่ที่สุด และเคยมีผู้ใช้บริการก็คือพระเทวทัต นรกขุมนี้ มีความกว้างใหญ่ไพศาลมีกำแพงเป็นเหล็กมีไฟลุกท่วมอยู่ตลอดเวลา ในนรกนี้ จะมีไฟที่คอยแผดเผาสัตว์นรกที่อยู่ในนั้น และเป็นห้องสี่เหลี่ยมมีเหล็กหลาวทิ่มแทงร่างกายของสัตว์นรกต่างๆตรึงไว้ไม่ให้ขยับ และถูกเผาด้วยไฟ เราจะรู้กันเลยว่า ความโกรธนี้ สามารถทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ สามารถเผาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธองค์ ทรงแนะวิธี ชี้ทางว่า หากเราจะ เราต้องเผชิญกับความโกรธจากคนอื่น เราจะต้องทำยังไง เราต้องใช้ความเมตตา ความกรุณความเมตตามุทิตาอุเบกขา อย่างเช่นตัวอาตมานี้ เคยอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้น เราก็คิดเพียงแค่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขา เราก็เพียงแค่ ใช้ความเมตตา มองเขาเป็นว่ามองเขาไปว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร เป็นไปได้เราก็เดินถอยออกมา เพื่อที่จะไม่มีปัญหา ในสมัยพระพุทธกาลเคยมีพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งด่าทอพระพุทธเจ้า ด้วยคำรุนแรง แต่พระพุทธองค์ทรงนิ่งเฉย และกล่าวกับพราหมณ์ผู้นั้นว่า ดูก่อนพราหมณ์เมื่อมี คนคนหนึ่งนำของขวัญมาให้อีกผู้หนึ่ง แล้วผู้นั้นไม่รับของขวัญนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ตอบกลับไปว่า ของขวัญ ก็จะเป็นของผู้ที่นำมา พระพุทธองค์ทรงตรัสต่อไปว่า ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อท่านนำความโกรธมาให้เราเราไม่รับไว้ ความโกรธนั้นก็เป็นของท่าน ดังนั้นพระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้แล้วว่า เราควรอยู่กับใจของตนฝึกจิตฝึกใจใช้ความเมตตากรุณาอุเบกขานั้น เพื่อให้สังคมนั้นอยู่สงบสุข เทศนาปริโยสาเนในการเป็นท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พร้อมทั้งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันณวันนี้ ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ ประสงค์จำนงหมายในสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม อันไม่เกินพิสัยที่ทุกท่านจะพึงมีพึงกำหนด ขอความประสงค์นั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จสมมโนรสปณิธานทุกท่านทุกคน แสดงพระเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสางครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง